อรุณสวัสดิ์ค่ะ ตอนนี้นะคะ เป็นช่วงปิดเทอมของเด็กจิ๋วค่ะ ไม่ต้องสงสัยนะคะ เด็กจิ๋วเขาปิดเทอมช่วงนี้เพราะว่าเขาเป็นโรงเรียนนานาชาติใช่ไหมฉะนั้นช่วงปิดเทอมเนี่ย มันก็เลยไม่ตรงกับโรงเรียนไทย โรงเรียนไทยก็อาจจะเพิ่งสอบกลางภาคเสร็จก็จะพาน้องๆ เขาก็มาขอว่าเออช่วงปิดเทอมเนี่ยเขาขอแบบนอนดึก ป๊าบอกว่าให้ทดลองดูอ่ะเป็นประสบการณ์ว่านอนดึกตื่นสายอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่แม้ว่าตอนเนี้ยมันจะเริ่มแบบเละเทะละเช้านี้ก็คือเก้าโมงกว่าๆเนี่ยเดี๋ยวจะไปปลุกกันแล้วค่ะตอนนี้นะคะเราจะไปปลุกพิมพ์จะเห็นว่าแม่ไม่ได้เดินขึ้นไปห้องพิมพ์นะแต่มาห้องแม่ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะป๊าเนี่ยแหละเห็นว่าเขาอะเริ่มนอนดึกขึ้นเรื่อยๆป๊าเลยไปหลอกเขาว่าพิมพ์ต้องนอนก่อนตีสามนะเพราะว่าผีอะเขาบอกว่ากันว่าผีอะจะออกตีสาม เขาเลยกลัวเลยคราวนี้ป๊าที่ไปหลอกลูกนี้นี่ทำไมป๊าบอกว่าเออจะจะให้เขานอนก่อนตีสามไปกันใหญ่เลยคราวนี้เลยมานอนห้องเราเลย โอ้ย ยังนอนหลับสบายอยู่เลย จิ๋วขาตื่นแล้วค่ะ เร็วเก้าโมงครึ่งแล้วไง ฮะตื่นยัง เร็ว ดูสิเนี่ยอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวก่อนก่อนเออเออไม่ได้เอาไปไม่ได้เอาไป เร็ว ลุกแล้วค่ะไป ไปล้างหน้าแปรงฟันแล้วไปกินข้าวเช้ากันเร็วอ่าไป อ่าเดี๋ยวไปล้างหน้าแปรงฟันแล้วกินข้าวเช้ากันนะคะเดี๋ยวระหว่างนี้แม่จะไปทำข้าวเช้าให้พิมพ์ค่ะอาหารเช้าวันนี้จะกินเป็นพาสต้าค่ะป๊าป๊าเขาทำเองอ่าเขาทำเอาไว้แล้วก็จะแบ่งเป็นถ้วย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 แล้วมีแบบนี้ด้วยโรยชีสด้วยน้องพิมเขาชอบมากเดี๋ยวแม่เอาไปอบเดี๋ยวพอเขาเสร็จปุ๊บล้างหน้าแปรงฟันออกมาก็ได้กินพอดีเลย
อื
อ
มื
มชีสยืดเชียว
อืม
อร่อยไหมเอายังยังไม่ได้กิน
อืมอร่อยมาก
ตอนนี้มันเป็นช่วงปิดเทอมใหญ่เพื่อนๆทำอะไรบ้างรู้ปะเนี่ยฮะญาติยายเนี่ย
รู้ค่ะ ก็เออนาดาเขาไปเที่ยวสมุยเพิ่งกลับมา
อ๋อแม่เห็นแม่เขาลงรูปอยู่
ใช่แล้วก็เอยเขาไปสเปนกับครอบครัว
โอ้ จริงเหรอเออแล้วน้องพิมทำอะไรอ่ะเนี่ย
เอออยู่บ้านอย่างเดียวคือช่วงนี้หนูแบบว่าไม่ค่อยอยากไปเที่ยวต่างประเทศหรือว่าไม่อยากไปต่างจังหวัดไกลๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ไม่ยอมไปเลยอ่ะ
เนี่ยเดียวเดียวเขาชวนไปขี่ม้าในกันก็ไม่ไป
ก็ไม่ไป
เดี๋ยวอยู่บ้านทำอะไรฮะ
อยู่บ้านทำอะไรบ้างอ่ะ
ก็แบบว่า เล่นเกมแบบว่าซ้อมดนตรีบ้างแบบว่าวาดรูปใน iPad อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเล่นเกมโทษทีเหอะมาบอกให้แม่เล่น Roblox บังคับแม่เล่นบังคับป๊า
ให้มาเล่นด้วยกัน
พา
เล่น
ไง
ด้วย
ป๊าด้วยเป็นไง
เล่นซะเสียวขาไปหมดเลย
โอ้โหนี่ข้ามสะพานกลางฟ้าอย่างเงี้ยป้าบอกเสียวขามากเลยป้าก็เหงื่อแตกไปหมดเลยบอกเสียวขาข้ามสะพานหืม
ได้ยินพ่อลูกตะโกนโวยวายกันใหญ่เลยแล้วเดี๋ยววันนี้เอ่อ กินข้าวเสร็จเราจะทำอะไรต่อเลย เล่นเกม
นั่นนะคะเล่นเกมกับแม่แม่มาเล่นกับหนู
เออเล่นเกมกับแม่ถามแม่ยังถามแม่ยัง
เฮ้ยนะชาปิดเทอมด้วยเหรอ
ยังค่ะสีไม่ตรงกันพี่พิมพ์ปิดก่อน
ดูเสียง คือตอนนี้อยู่โรงเรียนไทยไม่ได้อยู่อินเตอร์ แต่ตอนนี้ไม่ได้ไปโรงเรียน
ใช่
ไม่ได้เพราะปิดเทอม
เพราะว่า
เป็นเพราะว่า ป่วยอ่าตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ห้อง home theater ของเราก็คือว่าใช้คุ้มมากตั้งแต่บอกว่าเสร็จมาเนี่ยนะ ก็คือจะมีลูกค้าประจำคือป๊ากับจิ๋วแย่งกัน ไม่มีการจองเวลา
ใช่ ค่ะ
first come first serve ใครมาก่อนแย่งได้ก่อนใช่ไหมบางทีป๊าวิ่งมาอ้าวไม่ทันแล้วลูกมาจองดูซีรีส์ดูละคร แต่ป๊าจะดูหนัง พอเข้ามาในห้อง home ใช่ไหม เราก็จะต้องสั่งอ่าเจ้า smart home อ่ะ smart เขาเรียกอะไรนะไอ้ระบบ smart เนี่ย ให้มันจัดการไฟและต่างๆ นานาให้พร้อมดูหนัง เพราะเรา set scene เอาไว้ว่าเป็น scene theater on อ่ะกดนะคะ อ๋อก็คือนี่ไง
เฮ้ย
มันก็จะปิดม่านปิดอะไร แต่ว่าเวลาพิมพ์มาเนี่ย พิมพ์ก็จะสั่งเหมือนกัน แต่ว่าสั่งป๊ากับแม่ว่าจะดูแล้วป๊ากับแม่จะกดอันนี้ให้ <laughs> ก็คือตอนนี้ละครดูอยู่หมอหลวงกับมาตาลาดา แต่มาตาลาดาเราจะดูแบบว่าทุกวันที่เขาเล่นเลยจริง
วันจันทร์
ๆเออ วันจันทร์กับอังคาร
ใช่ค่ะ
แล้วก็เฝ้ารอมากเลยอ่ะชอบสนุกสนาน
อ่ะตอนนี้เราก็ดูละครเสร็จแล้วนะคะแม่มีอะไรกินบ้างคะ
ก็ตอนกลางวันใช่ไหมกินอะไร จะบอกว่าอย่างที่บอกนะคะว่าน้องพริมเนี่ยเขาไม่ยอมออกไปไหนเลยอยู่ติด
ใช
ติด่บ้านมาก
บ้านมากมื้อกลางวันนี่เลยค่ะ พิซซ่า
อ่
อ่า
อ๋อเป็น Italian Day เหรอ
า
เออเออใช่เมื่อเช้าก็พาสต้ากลางวันก็พิซซ่าเออวันนี้เป็น Italian Day ไปเลยละกัน
เออนั่นสิคะอันนี้พิซซ่า เออ
ก็คือว่าอันเนี้ยแม่ก็ซื้อมาติดตู้เย็นไว้เพราะว่าอันนี้แหละชอบกินมากเลยใช่ไหม
อร่อยมากค่ะ
อ่ะอันนี้มันจะเป็นพิซซ่ายี่ห้อ Slings อันเนี้ยก็คือซื้อตามซูเปอร์นั่นแหละ
ใช่ค่ะ
ก็จะมีทั้งที่ Gourmet Market Tops Makro อะไรเงี้ยที่เราไปซื้อกัน วันนี้เดี๋ยวเอามาให้เลือกก่อนว่าจะกินรสอะไร อันนี้แพ็กเกจมันจริง ๆ แล้วมันเป็นรสเดียวกันนะ อันนี้ Hawaiian ใช่ไหมแต่ว่ามันแม่ซื้อมาจากแมคโครกับซื้อมาจากที่ท็อป
ใช่คนละแพ็กเกจ ใช่
กูเม่มันก็เลยคนละแพ็กเกจ
คือเด็กจิ๋วเป็นคนที่ชอบกินพิซซ่ามาก
ใช่เขาชอบมาก
ถ้าแบบไปโรงแรมอะไรเงี้ยสั่งพิซซ่าทุกมื้อทุกมื้อทุก
อ่า
ใช่แล้วแม่จะบอกว่าเขาเนี่ยเขาชอบกินแบบไอชีสที่มันโรยหน้าพิซซ่าใช่ไหมแล้วอันเนี้ยที่ซื้อยี่ห้อสลิงเพราะว่ามันเป็นมอสซาเรลล่าแท้
มื้อตลอดเวลา
ถ้าเกิดบางทีอ่ะแม่ซื้อพิซซ่ามาให้พิมพ์อ่ะมันจะเป็นเหมือนมายองเนส
มันจะเป็นใช
ห่วานๆอย่างเงี้ยแล้วพิมพ์เขาไม่กินมายองเนสไง
ไม่ ไม่เกลียดมายองเนสมากค่ะ
แล้วถ้าซื้อมาใครเดือดร้อนแม่ช่วยเขี่ยออกแม่ก็ต้องวันนี้จะกินรสอะไรป๊าป๊ามันจะมีรสอันนี้ Korean chicken อันนี้อันนี้เหมือนกันก็คือ
อืม
Hawaiian แล้วก็ chicken barbecue
กันสองอันนี้นะคะ
งั้นเอา Hawaiian กับ chicken อะไรไม่ใช่ไม่ใช่อะไรนะ Korean
มาเดี๋ยววันนี้หนูอบให้เองค่ะ
เขาจะมีบอกแหละว่าทำยังไงเนี่ยใช้ oven
เขาบอกว่าง่ายมากแค่ใช้แบบ oven เจ็ดนาที
เฮ้ยเขาบอกว่าใช้ oven หรือว่าใช้หม้อทอดก็ได้เชิญค่ะ
ค่ะ มา
เดี๋ยวจานก่อนหลบหลบหลบ
ชืบ
โอ
ข้องหนูเสร็จแล้วนะคะ
ย
ของแม่เสร็จหรือยั
น่ากินของแม่เสร็จยังเดี๋ยว
ง
Korean chicken ของแม่เสร็จแล้วอ่ะ
เสร็จแล้ว
เฮ้ยของเขียวสวยกว่าเยอะเลย
ใช่อันนี้คือมันเข้าเตาอบไง oven แต่อันนี้มันเข้าหม้อทอดหน้าตาก็เลยแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ
ของจิ๋วดูมันเขาเรียกว่ามันมัน
มันดูพิซซ่าเออมันดูแบบอันนี้ถ้าเข้าหม้อทอดลมร้อนเนี่ยมันออกจะดูแห้งกว่าหน่อยอื
ชุ่มฉ่ำกว่า
เดี๋ยวเชฟกินทีหลังก็ได้
อโอ้ยแม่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 
โหอะไรนะให้ป๊า
อ่ะให้ไม่เป็นไรให้พิมพ์ก่อนป้าถ่ายอยู่
เฮ้ยน่ากินมากเลยอ่ะโอเคค่ะหนูจะชิมเลยนะคะ
น่ากินเลยนะ อันนี้มันจะเป็นแบบชีสแท้และบางกรอบเป็นแบบบางกรอบ อืม ร้อน
อือหืออือหือ
อร่อย อร่อยไหม
หือ
อร่อยมากเพราะว่าชีสเยอะคือเขาไม่ห่วงชีสอืม
หือ
อ่ะ
Korean chicken มา
อ่ะชิม อืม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 
โอ้โหอร่อยไหมคะ
อืมอืมอืม
อร่อยไหมคะ
อร่อย พิมพ์น่าจะชอบแหละ อย่างที่บอกอ่ะคือว่าพิมพ์อ่ะเขาจะไม่ออกจากบ้านเลยใช่ป่ะแต่เดี๋ยวบ่ายนี้จะออกค่ะ
ใช่ค่ะ ครั้งแรกในประวัติศาสตร์หลังจากปิดเทอม
<laughs> จะไปทำเล็บนี่แล้วเมื่อปิดเทอมของโรงเรียนไทยอ่ะปู่จ๋าเขาทำใช่ไหม
ใช่เป็นลายแบบน่ารักมากเลย
เออนี่พูดตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่าเดี๋ยวหนูปิดเทอมจะขอทำบ้างอะไรเงี้ย
เพื่อนหนูก็ไปทำเป็นลายแบบ Care Bear อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลายแกแบ
ใช
จริงเหรอแก่ แบแกใจแบให้นะจาดูอย่างนี้นะแล้วหนูจะเอาลายอะไรอ่ะ
เดี๋ยวดูก่อนค่ะว่าที่ร้านมีลายอะไรบ้าง
อ่ะ อืมให้แม่แม่ไปทำด้วยดีไหมเพราะว่าแม่ทำเองแล้ว
อืมไม่
ดี
มันไม่สวย
ดีแล้ว
ดีดี
ไม่ดีหรอ
ดีแม่ไปทำค่ะ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวไปดูที่ร้านก่อนอ่ะตอนนี้น้องพิมพ์กำลังหาข้อมูลร้านทำเล็บอยู่ตกลงเราจะไปร้านทำเล็บที่เซ็นทรัลลาดพร้าวอ่ะกำลังเลือกอยู่ว่าจะเอาร้านไหนดีใช่ไหมป๊าป๊าคือตอนแรกอ่ะเราจะไปร้านพี่ทรายคือพี่ทรายเขาจะมีร้านทำเล็บด้วยแต่ร้านเขาอยู่ที่อิมพีเรียนบางกะปิเรียกอิมพีเรียนบางกะปิหรือเปล่าตรงนั้นอ่ะทีเนี้ยเมื่อกี้โทรไปพี่ทรายบอกว่า
ไม่รับ
คือไม่ใช่ <laughs> พี่ทรายไม่รับ
เขากลัวเราไปพังร้านเขาค่ะ
ไม่ใช่พี่สายบอกว่าวันนี้ร้านแน่นคือเราไม่ได้นัดล่วงหน้าไงมาถึงเราก็บอกเออจะไปอะไรอย่างเงี้ยพี่สายบอกวันนี้แน่นจริงๆ
เขามีคิวอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออแล้วก็แบบว่าร้านจะวุ่นมากอะไรเงี้ยเราไปถ่ายอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็อาจจะไม่สะดวกก็เลยเดี๋ยววันหลังไปใหม่วันนี้เดี๋ยวไปใกล้ๆเซ็นทรัลลาดพร้าวก่อนอ่ะ อ่ามาถึงเซ็นทรัลลาดพร้าวแล้ว
เอาร้านนี้เหรอ
ค่ะ
ก็เลือกมั่วๆไม่รู้จักมีอยู่สองร้าน
คือแบบไม่รู้อ่ะ
ร้านนี้กับร้านตรงโน้นก็เลือกร้านนี้ละกันค่ะ
ใช่
เฮ้ยไม่เร็วจังเลยอ่ะ
สรุปเต็มคิวเต็ม
เต็ม
ได้ที
อ้าว
นี่
สองทุ่ม
นี่หน้าพี่สายถึงได้บอกว่าไม่สะดวกเพราะว่าร้านเขาก็คงเต็ม
เอาทำไมมันต้อง มันต้องจองคิวกันเหรอไม่รู้
เออไม่รู้ไงไม่เคยทำ
ใช่หนูถึงได้บอกว่ามันอาจจะต้องโทรมาคุยก่อนหรือเปล่าหนูบอกให้แม่โทรที่บ้านนะคะ
เออ อ๋อไม่
เหรอ
มันเต็มยังไงก็เต็มเพราะว่าเราเพิ่งคิดเมื่อกี้เดี๋ยวก่อนนะเราไปลองไปดูอีกร้านหนึ่ง มี
อ่ามีอีกร้านหนึ่ง
มีอีกร้านหนึ่งเดี๋ยวลองไปใช่เดี๋ยวลองไปถามดูร้านเมื่อกี้มันเล็กมากเลย
ร้านนี้ใหญ่กว่านี่ ลองทำร้านนี้ไหมฮะ
อ่ะตกลงเราจะทำร้านนี้ค่ะน้องพิมพ์ก็จะต่อเล็บด้วยแล้วก็ใช่เพราะเขาบอกว่าเล็บเขาว่ามันกุดๆไม่สวยเขาก็เลยจะต่อแล้วก็จะทำเป็นทาเจล
ต่อเล็บ
อืม
เห็นไหมเอาพันนี้นะเอาเท่านี้นะ
แล้วแต่หนูเลย
ถนัดไหมคะ
ถ้าเป็นแม่แม่ก็ให้สั้นกว่านี้อีกอ่ะ
ถนัดไหม
หนูจะใช้ชีวิตได้ไหม
เอาอีกนิดนึงนะคะ
จะไว้ยาวประมาณนี้นะคะ
ไหวไหม ลองดูสิแบบทิ่มหน้าตัวเองนะ เสยผมทีทิ่มหน้า <laughs> โอเค
ไหนดูสิ
เสร็จแล้วทำเล็บครั้งแรกในชีวิต
ถูกใจไหมล่ะ
ถูกใจค่ะเกิดมาไม่เคยทำเล็บมาก่อนเลย
ทำเล็บเสร็จแล้วภารกิจต่อไปก็คือจะไปซื้อชุดว่ายน้ำ คือแม่ไม่มีชุดว่ายน้ำไง แต่วันนี้ไม่ได้ซื้อชุดให้แม่นะ ซื้อชุดให้จิ๋ว เพราะว่าที่ผ่านมาจิ๋วเอาชุดแม่ไป
เพราะอะไรคะ
แม่เลยไม่มีชุดว่ายน้ำ คราวนี้ก็เลยจะซื้อให้จิ๋ว แล้วแม่ เออแม่ก็เอาเอาคืนมาแค่นั้นแหละ เพราะว่าตอนนี้จิ๋วใส่ของแม่มันก็ใหญ่ไปด้วยไง อ่ะไป
ทำแบบสีสันสดใสไหมฮะ
เขาไม่เอาเขาจะเอาสีดำ
ดำเท่านั้น
ใช่จริงๆของแม่มันจะไม่มีโลโก้แต่มันจะเขียนว่า Rip Curl เฉยๆใช่ไหม
เหรอคะ
แต่รุ่นนั้นมันไม่มีแล้ว ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวจะน้องพิมพ์อ่ะเขาจะเล่นน้ำค่ะ เขาจะใส่เสื้อว่ายน้ำอันใหม่ที่ซื้อมาไง แต่ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงกว่าแล้วยังไม่ได้ลงเลยอ่ะ เพราะว่าเขายังไม่ว่าง เขาต้องไปดูไลฟ์เจมินายก่อนสำคัญมากเขาแอบเขาขึ้นห้องไปดูเรียบร้อยแล้ว ระหว่างนี้แม่ก็เตรียมอาหารไปนะคะก็ อันนี้คืออาหารเตรียมมากินริมสระ มีกุ้ยช่ายด้วยนะคะ ป๊าป๊าเนื้ออร่อยไหม
เนาะ ไม่อร่อย
ไม่อร่อย
แต่จริงช้าไม่นั่งเอาไปเป็นโต๊ะกินข้าวเหรอ
<laughs> พิงเจ้าไว้วางของนะสังเกต เราจะตายไหม ทำไมน้ำเย็นอย่างเงี้ย เย็นเหมือนน้ำแข็งเลยอ่ะ
อืม
เย็นมาก
ก็อย่างนี้แหละ
ไม่แล้วปกติเวลาพวกเด็กๆเขาเล่นกันตอนเย็นอ่ะ มันเย็นแบบนี้ไหมอ่ะ
อืมเหรอ
หนาวแล้วมันมีลมพัดด้วยอ่ะ ดูดิ หนาวมากอ่ะ เร็ว แม่ก็นึกว่า
โดนเลยโดนไปเลย
มันหนาวมากปกติพิมพ์ลงมันไม่เย็นแบบนี้หรอลูก
โดนเลยโดนเลยโดน
อย่าคิดอย่าคิดขอไม่ค่อยลงได้ไหมคะกลัวหนาว
โดนสิโดนนู้นโดนนู้น
ไม่เอากลัวกลัว
ถ้าลงมาทีเดียวมันจะช็อก
โห วันนี้เย็นกว่าปกติ
จริงเหรอ
จริงปกติไม่เย็นขนาดนี้ไม่น่า
มันหนาวขนาด โอ้ยเดี๋ยวเอาไปเก็บ
อย่ากินอย่ากิน อ่ะเดี๋ยวก็หนูก่อนไม่ทำไมหนูยืนถึง หนาวมาก หูหนาวมาก
เดี๋ยวก็ชินเดี๋ยวก็ชิน
มากิน เร็ว
ไม่เอาไม่เอา
เร็ว ลงมา
กินไม่แม่โอ้ยเอามะนาวมา เนี่ยเมื่อกี้แม่บอกไม่ให้ผักไง
เอออย่าไปผลักเขาเดี๋ยวเขาช็อก
ไปจะลงจากกุซี่แล้วนะ
ฮะทำไมแม่หนูเตี้ยจังอ่ะ
เอ้า แล้วเป็นไงหลงเชื่อหลงไปซื้อไก่บอลทอดใช่ป่ะ
ส่งไม่ทำไม่เป็นเหรอคะ
เป็น
ทำทำ
อย่าจับสิเขาทำได้แล้วก็จับ
มันต้องเด็กๆป่ะ พอโตขึ้นแล้วมัน
ไม่รู้แต่เราจำได้ว่าตอนที่เรียนมหาลัยอ่ะ มีเพื่อนคนหนึ่งสอนว่ายกรรเชียงแบบลอยอย่างเงี้ยทำได้ แต่แก่แล้วทำไม่ได้แล้วทำไมไม่รู้ มันร้อน
เป็นไง เอ้าร้อนไปเหรอ
ร้อนมันจี กินทาโกยากิริมน้ำ
ได้เลยค่ะ
อย่าให้ล่วงนะนี่ถังขยะอยู่นี่
อืม
ไม่ต้องไปแช่หรอกสระว่ายน้ำอ่ะแช่จากุซี่นี่แหละ
เออให้เด็กอ่ะที่ร่างกายแข็งแรงอ่ะไปแช่สระน้ำส่วนคนแก่แช่จากุซซี่เนาะ
ร้อนไหมคะ
ไม่ร้อนไม่ร้อน
เออเหมือนเราไปเที่ยวรีสอร์ทเลยเนาะ
น่าเบื่อ
ฮะอ๋อเฮ้ยป้าทำอะไร
น้ำพุ่ง เด็กจิ๋วถึงไม่อยากไปเที่ยวไง
อยู่บ้านก็ได้ใช่ไหม
อืม
เหมือนกันบางทีก็มาเล่นกับเพื่อนอ่ะไม่ใช่บางทีอะหลายทีเลยเขาจะตะโกนว่าแม่ผลไม้แล้วก็นำเสิร์ฟแบบนี้ใช่ไหม
อืม
อืม
อย่างเงี้ย
กำลังกินอยู่
โอ้โหขอโทษขอโทษ
Do you want peach or gel?
What?
เอาอะไร โอ๊ยเจ็บมาก ตอนนี้นะคะเป็นเวลาสองทุ่มเราขึ้นจากสระอาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยก็คือหิวมากอีกแล้วนะคะหิวอีกแล้วก็จะมากินอะไรบ้างคะเนี่ย
นี
เออเปิดไม่ได้เลย
่ยำแซลมอนแซลมอนดองแซลมอนดอง
แซลมอนดอง
มาจะกินแล้วนะคะ
แม่เห็นเขาต้องห่อสาหร่ายด้วยป่ะแล้วกินกับข้าวด้วยงี้ป่ะ
ก็ได้ค่ะ
ใหญ่ไปอีก
อือหือ
เราซื้อมาตั้งหนึ่งกระปุกจะกินได้ไหมเนี่ย เย็น
อืมอร่อยมาก
อร่อยไหม อืม
อือหือเย็นเจี๊ยบ
เย็นเนอะ เจี๊ยบแต่อร่อยใช่ไหม
อร่อยค่ะ
เออเหมือนร้านนี้มันเป็นร้านดัง
อืมหนูว่าต้องเอาห่อสาหร่ายมันน่าจะเข้า
อื เหมือนวันๆเราไม่ทำอะไรเลยเนอะ กินกินกิน <laughs> กินเยอะมากเลย
นี่วันนี้ได้ออกไปข้างนอกแล้วนะปกติไม่ได้ออกเลยนะ
ใช่ปกติไม่ได้ออกเลยวันนี้ยังมีกิจกรรมอย่างอื่นนะ
อืม
ถ้ามาตามติดในวันอื่นที่ไม่ได้ออกนะก็คืออยู่บ้านทั้งวันใช่
เมียนอนเล่นเกม
วันนี้ได้มีการออกไปข้างนอกไปซื้อของซื้อของ รับทานข้าวเสร็จแล้วทำอะไรคะ ก็คือ
คุยกับเพื่อนค่ะ
คุยกับเพื่อน ก็คือตอนนี้นะคะ ก็ประมาณสามทุ่มก็เป็น free time ของน้องพิมพ์ที่ให้เขาอิสระทำอะไรใช่ไหม จริงๆก็ฟรีได้ตลอดเวลานะ ถ้าอยากจะฟรีเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไหม
ค่ะ
คุยเล่นกับเพื่อน บางทีก็เล่นเกม วาดรูปอะไรไปโน่นนี่นั่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า ฟังพงฟังเพลงไป อ่า โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้จะนอนห้องไหนคะเนี่ยลูกสาว
ห้องตัวเองค่ะ
จริงนะ ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวแม่ขนมาปุ๊บต้องขนลงปั๊บนะ
ไม่
อ่า ให้ ให้คิดก่อน เดี๋ยวดึกๆค่อยขนมาให้ โอเค อืม
A few moments later.
กำลังสนุกเลยค่ะ เออ คือตอนนี้นะคะ เป็นเวลาประมาณห้าทุ่ม เราก็มาดูหมอหลวงกันอีกหนึ่งตอนก่อนที่จะนอนนะคะ เออ แล้วก็ลูกนะคะ ที่แรกขึ้นห้องไปแล้วนะ
กะว่าจะไปนอนข้างบน
เออ กะว่าจะไปนอนห้องเขา อ่ะ แล้วสักพักก็บอกว่าเดี๋ยวหนูจะลงมาข้างล่างเนี่ย ก็ขนข้าวของหมอนมุ้งอะไรลงมาอีกเดี๋ยว
อะไรแม่อยากให้หนูนอนด้วยเหอะ
เออ แต่ก็แม่ก็อยากให้นอนด้วยไง
แล้วจะนอนกี่โมงคะเนี่ย
จะนอน
ประมาณแบบตีห้าอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ย เดี๋ยวจบนี้ก็จะนอนแล้วอีกแป๊บเดียว เพราะว่าพรุ่ง
ไม่หนูจะรอดูว่า homeschool เอาหรือยังคะ
อ๋อ วันนี้ Home School Up เหรอเออก็คือพิมพ์เขาดูซีรีส์
ใช่
Home School อยู่เนี่ย แต่แม่ว่ายังไงก็ตามอย่าให้เกินตีหนึ่งไหม อย่าให้เกินตีหนึ่งมันจะดึกเกินไปนะวะเนาะ อ่าอ่า
เอาสักตีสามก็ได้ค่ะ
โอ๊ย ไม่ได้นะ ตีสามดึกเกินไป เอาตีหนึ่งพอ โอเค
เมื่อวานตอนตีสี่เพื่อนยังไลน์มาหาอยู่เลยแล้วหนูก็ไปตอบตอนแบบสิบเอ็ดโมงอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วทำไมเพื่อนเขาไม่หลับไม่นอนอ่ะ
เขาบอกนอนไม่หลับ
เป็นไปตามคาดนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งครึ่งก็ยังไม่นอน คือเมื่อกี้ดูหมอหลวงกะว่าจะดูตอนนึงที่ป๊ามาใช่ไหม เสร็จแล้วก็ต่ออีกตอนนึง แล้วก็ต่ออีกตอนนึง <laughs> จนตอนสุดท้ายที่ดูเนี่ย ก็แบบพอแล้วเหอะเนี่ยตีหนึ่งกว่าแล้วนอนกันเถอะ แม่ไม่ไหวละ
อันนี้เพิ่งดูจบกันเหรอ
ฮะ เพิ่งเลิกดูเมื่อกี้นี่เองดูต่อ
ยังไม่จบเลยอุตส่าห์มา
ฮะ
ยังไม่จบ
นอน
ก็มันสนุกพอดีก็เลยต้องดูต่อไง
จริงเหรอ
เออ เออ
ใช่ค่ะ
ทีเนี้ยก็เลยบอกว่าต้องนอนแล้วเนี่ย วางโทรศัพท์เดี๋ยวนี้ วาง
นี่ค่ะ
คือแม่ไม่ไหวละ ป๊านอนกันเถอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้าอีก สลีปไปบายไม่รู้ไม่สนใจแล้วนะ นอนแล้วนะ
อ่ะบ๊ายบายจบคลิปแล้วบ๊ายบายแล้ว
เร็ว
บ๊ายบา
ปิดคลิปเร็วลูก
ยบ๊ายบายค่ะท่านผู้ชมลากันไปก่อน